สวัสดีครับ ตัวนี้เป็น UPS รุ่นยอดนิยมจาก Zircon นะครับ Zircon ก็เป็น UPS ที่ค่อนข้างใช้กันแพร่หลายมากนะครับ ตัวนี้เป็น High Performance สำหรับใช้งานกับคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์นะครับ network ก็ได้ แต่จริงๆ แล้วมีเยอะแยะมากมาย มีหลายรุ่นมากนะครับ แล้วก็มีรุ่นใหม่กว่านี้ด้วยนะ แต่ตัวนี้ถือว่าคุ้มค่าที่สุด ผมตั้งใจจะเอามาใช้กับระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ผมตั้งใจจะเอามาขวางระหว่างโซลาร์เซลล์แล้วก็ก่อนเข้าบ้าน โดยที่เข้าบ้านผ่าน UPS ตัวนี้นะครับ เวลาที่เราจะสลับไฟจากไฟบ้านไปยังไฟโซลาร์เซลล์ไฟโซลาร์เซลล์หมดไปยังไฟบ้าน ผมจะใช้ เอ ที เอส มาควบคุมด้วยนะครับ ซึ่งถ้ามี UPS มามันจะทำให้ไฟเข้าบ้านมัน smooth ขึ้น เรียบขึ้น แล้วก็ไม่มีสะดุดด้วยนะครับ ก็เลยถือโอกาสเอาโมเดล เอ เอ็กซ์ มาใช้งาน ตัวนี้เป็น High Performance นะครับที่เขาเขียนไว้ ตัวนี้เป็นรุ่น เอ เอ็กซ์ High Performance Backup and Protection จริงๆ สเปคเขาก็เป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นไม่ใช่คลื่น Pure Sine แต่เป็น Modify Pure Sine นะครับ ก็คือเป็นการทำ Pure Sine จากการคำนวณ เป็นการแปลงเรียบร้อยนะครับ เป็น Pure Sine หลอกนั่นเอง แต่ก็คือเป็น Pure Sine นะ ไม่มีปัญหากับการใช้งานอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ที่เขาเขียนเอาไว้คือ Automatic Voltage Stabilizer มีระบบการควบคุมโวลต์ด้วย มี Microprocessor ด้วยนะครับ แล้วก็มี High Low Protection แต่จริงๆ แล้วก็ไม่ค่อยมีไฟตกหรอกครับ ถ้าไม่ได้ห่างไกลจริงๆ นะครับ แต่ถ้าเกิดไฟตกก็ตัวนี้จะช่วยได้นะครับ แล้วก็ปลั๊กด้านหลังเป็น Universal Outlet ก็คือปลั๊กที่ใช้งานได้ทุกแบบนะครับ เป็นปลั๊กสามขา Universal นั่นเองสำหรับตัวนี้เป็นหน้าจอ แอล ซี ดี นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Quality Product by Zircon นะครับ Zircon เป็นที่นิยมมาก ๆ เลยนะครับ ไม่ต่างจากยี่ห้ออื่น ๆ ยี่ห้อดัง ๆ ทั่ว ๆ ไป แต่ก่อนก็ส่วนใหญ่คนจะนึกถึงยี่ห้อ APC นะครับ แต่จริง ๆ Zircon ก็มาทีหลังแต่ก็ดังมาก ทุกๆ คนคอมเมนต์หน้าร้านว่าดีมาก แล้วก็ performance สูง จ่ายไฟได้เต็มวัตต์นะครับตรงผมเนี่ยซื้อมา ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องของกำลังวัตต์นะครับ สเปคหลักๆของเขาก็ตามนี้ครับ แอล ซี ดี Display ดูง่าย รายละเอียดตามนี้นะครับ ผมจะไปเร็วนิดนึงนะ แล้วก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ลงทะเบียน ได้รับประกัน สอง ปี หลังจากที่ลงทะเบียนผ่านเว็บสมบูรณ์แล้วนะครับ ตัวนี้เป็น หนึ่งพัน วี เอ ได้กำลังอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ก็มีข้อมูลประมาณนี้ ข้อบังคับเขาบอกว่าสแกนลงทะเบียนให้เรียบร้อย เพื่อที่จะได้รับประกัน สอง ปีนะครับ ต้องมีชื่อในระบบนะ เขาให้เอกสารชุดนี้มาด้วยนะครับ ตัว UPS ก็ค่อนข้างหนักนะครับ มาพร้อมคู่มือ คู่มือการใช้งานเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ ค่อนข้างดูง่ายอ่านง่าย ปกติก็เสียบไฟบ้านแล้วก็จ่ายให้คอมพิวเตอร์นะครับ จริงๆแล้วไม่ใช่แค่คอมนะครับ เขาก็สามารถสำรองไฟให้อุปกรณ์อย่างอื่นได้ แต่ต้องไม่เกินกำลังวัตต์เขานั่นเองนะครับ จริงๆมันก็ใช้งานได้ทั่วไปแหละ เขามีสติกเกอร์ตัวนี้มาให้นะครับ ค่อนข้างอธิบายรายละเอียด การปิดเครื่อง การเปิดเครื่องนะครับ เสียบปลั๊กไฟก่อน กดปุ่ม power สัญลักษณ์ normal mode ขึ้นนะครับ ก็เปิดคอมใช้งานตามปกติ แล้วก็การปิดต้องปิดคอมให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็กดปุ่ม power ค้าง สาม วินะ การใช้งานทั่วไปก็ไม่น่าจะมีปัญหา โอ้ หน้าตาสวยดี ค่อนข้างจะดูดีมากๆ แล้วมี ยู เอส บี มาให้ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อย่างอื่น พวก เอ็น เอ เอส นะครับ ยู เอส บี เป็น ยู เอส บี Type B แล้วก็เป็น ยู เอส บี เอ นะครับ สายค่อนข้างยาวประมาณ หนึ่ง เมตร Zircon ผมก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวที่สองนะครับ ไม่ค่อยร้อน ด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะมีพอร์ตที่เป็น ยู เอส บี มีพอร์ต แลน กัน surge ด้วย แล้วก็มีพอร์ต UPS เข้าใจว่าพอร์ตสีขาวนี่คือพอร์ตที่เอาไว้เสียบปรินเตอร์ ไฟดับก็คือดับไปด้วยนะครับ แล้วก็มี คิว อาร์ code อยู่ตรงนี้ครับ ตามนี้เป็นโมเดลแล้วก็การลงทะเบียนรับประกันนะครับ ถือว่าโดยรวมผมมั่นใจในยี่ห้อนะครับ ก็เลยขออธิบายสั้นๆ ลองอ่านข้อมูลในเว็บเขานะครับ แล้วก็ผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะ เป็นลิงก์ร้านค้านะครับ สามารถเข้าไปอ่านสเปคได้ ตรงเข้าไปยังหน้าร้านที่ผมเลือกซื้อเลยนะครับ เป็น Zircon Official นะครับ โปรโมชั่นอยู่ด้วย ตัวนี้ราคาถูกมาก ราคาเทียบกับรุ่นอื่นๆแล้วเนี่ยค่อนข้างถูก ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย เองนะครับ หนึ่งพันสามร้อย กับ หนึ่งพัน วี เอ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ลองเสียบปลั๊กครับ เสียบปลั๊กเสร็จแล้วก็จะมีหน้าจอขึ้นมา รุ่นนี้เป็น self turn on นะครับ ถ้าเกิดไฟดับแล้วเขาดับไปด้วยแบตหมด แล้วไฟมาเขาจะเปิดขึ้นเองอัตโนมัตินะครับ เวลาที่ดูถ้าดูตรงๆเนี่ยจะตัวหนังสือคมชัดนะครับ แต่ถ้าเกิดดูเอียงๆก็จะมีความเหลื่อมๆเห็นด้านข้างนิดหน่อยนะครับ แบตเตอรี่อยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบตเตอรี่น่าจะสต็อกนานไปหน่อยนะครับ ก็เลยเหลือแค่นี้ ปกติ อ่ะ โอเค เขามีการชาร์จกลับนะ ขึ้นมาแล้วนะครับ ถือว่าอยู่ดีๆขึ้นมา สาม ขีด โหลดไม่มี โวลต์อยู่ที่ สองร้อยสามสิบห้า โวลต์ จริงๆผมชอบรุ่น แอล ซี ดี ก็เพราะว่ามีตัวหนังสือบอกนี่นะครับ มีตัวเลขบอกทันทีทันใดนะครับ เป็น normal mode มี high มี low มี in เอ ซี mode แบต mode นี่ครับ บอกละเอียดมากนะครับ การปิดก็คือปิดกด สาม วิ อ่า แค่นี้ ออฟแล้วนะครับ ถ้าเกิดจะเปิด ต้องกดค้างเหมือนกัน โอเค แต่จริงๆแล้วถ้าเขาปิดแบบไม่ปกติ เขาจะเปิดขึ้นมาอัตโนมัติเหมือนที่ผมเสียบปลั๊กเมื่อสักครู่นะครับ ตัวนี้ก็บอกว่า Line Interactive UPS with Stabilizer Advanced Intelligent Power Control นะครับ Zircon รุ่น เอ เอ็กซ์ นะครับ เดี๋ยวผมจะลงทะเบียนให้เรียบร้อยแล้วก็ใช้งาน ผมจะเอาไปต่อให้กับระบบโซลาร์เซลล์ก่อนเข้าบ้านนะครับ ถัดจากโซลาร์เซลล์มาเป็น UPS ตัวนี้ แล้วก็เข้ามาบ้าน เป็นจ่ายให้อุปกรณ์ต่างๆ นานาเยอะแยะมากมายทีวี เครื่องเสียง แล้วก็คอมพิวเตอร์ เราเตอร์อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะผ่านตัวนี้หมดเลย คิดว่าปกติแล้วอยู่ที่ประมาณ สองร้อย เกือบ สามร้อย วัตต์เท่านั้นเอง นะครับ พอผ่านตัวนี้ก็สบายๆ เขาได้ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ แล้วเวลาที่เราจะสลับต่อวงจร เอ ที เอส ด้านหลัง สลับเป็นเป็นไฟบ้าน สลับไปเป็นไฟโซลาร์เซลล์ ก็เดี๋ยวไปดูวงจรนั้นอีกทีหนึ่ง ผมเอามาสำรองแล้วก็ manual สลับก่อนนะครับ อีกอย่างนะครับ ส่วนตัวผมชอบยี่ห้อ Zircon เนื่องจากว่าเขาสามารถที่จะถอดแบตเตอรี่ง่ายนะครับ จะเป็นโมเดลเดียวกันคล้ายกันหมดเลย ก็คือถอดน็อตสี่ตัวด้านล่างตรงนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ยกฝาขึ้นเลย แบบเดียวกันหมดเลยนะครับ ยกท่อนนี้ขึ้นตรงนี้ถึงตรงนี้ขึ้นไป แล้วจะเห็นแบตก้อนหนึ่งอยู่ข้างใน ก้อนใหญ่ก้อนเล็กจะจุเยอะประจุน้อยก็แล้วแต่ก็ยกออกแล้วก็ถอด แต่จริงๆผมตั้งใจว่าจะ ดี ไอ วาย นะ ผมมีการสั่งซื้อซอ ผมมีการสั่งซื้อยี่ห้อ Zircon มาด้วย แล้วก็ผมทำ ดี ไอ วาย เอาแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตใส่ไปแล้ว สามสิบ แอมป์นะครับ ก็ใช้งานได้ดี ตามคลิป เดี๋ยวจะมีคลิปรีวิวเอาไปให้ดูนะครับ กรณีที่ไฟดับนะครับ ผมจะถอดปลั๊กตรงนี้นะ เขาจะเข้าสู่โหมดแบตเตอรี่นะครับ พร้อมกับมีเสียงดังตีดเบาๆนะครับ ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นเนี่ยตีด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 ดังค่อนข้างมากนะครับ แต่ว่า Zircon เนี่ยจะดังนุ่มๆ เสียงออกกังวานนิดนึง ค่อนข้างโอเคกับเสียงเตือนแบบนี้เลยนะครับ ผมลองทดสอบใช้งานจริงกับระบบโซลาร์เซลล์เรียบร้อยแล้ว เอาไปต่อกั้นโซลาร์เซลล์ก่อนเข้าบ้านนะครับ ตอนนี้โหลดของระบบดึงอยู่ที่ประมาณ สองร้อย วัตต์นะครับ สังเกตดูตอนนี้แบตเต็ม แล้วก็โวลต์ปกติครับ ไม่มีไฟตกนะครับ ผมก็จะทดสอบดึงปลั๊กเพื่อจะสมมุติว่าเป็นการสลับ เอ ที เอส แบบ manual นะครับ ซึ่งการสลับ เอ ที เอส แบบ manual ก็คือถอดจากชุดโซลาร์เซลล์ไปเสียบไฟบ้านนั่นเองนะครับ จริงๆผมจะมีระบบ เอ ที เอส อยู่นะ ตอนนี้สังเกตดูแบตเตอรี่ลดลงฮวบๆเร็วมากนะครับ กำลังวัตต์อยู่ที่เดิมโหลดครึ่งหนึ่งนะครับ สังเกตดูก็มีการคำนวณแบตเพราะว่าวัตต์เขาค่อนข้างสูง จะมีการคำนวณปริมาณการใช้งานแบต แล้วก็สังเกตดู แบตก็จะค่อยๆ เป็นสีเทาแล้วก็สักพักหนึ่งเดี๋ยวก็เพิ่มขึ้นครับ เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเราใช้งานโหลดแป๊บเดียว ก็ยืนยันว่าใช้งานดีครับ ไม่มีปัญหาทุกคนคอมเมนต์เอาไว้ว่าใช้งานดีมาก สามารถที่จะสำรองไฟขึ้นอยู่กับกำลังวัตต์นะครับ ถ้าเกิดว่าใช้งานหนักๆหน่อยก็ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ถ้าเกิดเป็นการใช้งานกับเราเตอร์ กับอินเทอร์เน็ต กับกล้องวงจรปิดคิดว่าน่าจะได้นานกว่านี้ เพราะว่าอุปกรณ์เหล่านั้นกินไฟไม่เยอะเลยครับ ก็ถือว่ายืนยันให้ว่าใช้งานได้ดี เสียงไม่ดัง แล้วก็หน้าจอเป็น แอล ซี ดี ด้วยสวยงามครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ